มิสแกรนด์ศรีสะเกษชุดธัญนารีศรีสะเกษธัญพืชที่มีความสำคัญแก่ชีวิตคนทั้งโลกนั่นคือข้าว กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนั้น ต้องผ่านกระบวนการปลูกที่ลำบาก ต้องเอาใจใส่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย โดยเป็นแหล่งรายได้หลักของการส่งออกในหมวดสินค้าเกษตร เพื่อเชิดชูบุคคลที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและเป็นขวัญกำลังใจ ให้เกษตรกรชาวนาไทยที่หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน จึงได้สร้างสรรค์ชุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเมล็ดข้าวสีทอง ผ่านชุดประจำชาติมิสแกรนด์ศรีสะเกษออกแบบและตัดเย็บโดย ร้านเดียวออร์แกไนซ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์โดยสำริดตั้นปาก มิสแกรนด์สกลนคร ชุดพังคีไอคำ ตำนานฮักหนองหานล่ม ชุดได้แรงบันดาลใจจากลักษณะของกระรอกดอดว่าเป็นกระรอกสีขาวบริสุทธิ์ในตาแดงก่ำแหวนกระดิ่งคำเสียงก้องกังวาน มาผสานกับการแต่งกายของนางไอคำ เกิดเป็นชุดประจำจังหวัดมิสแกรนด์สกลนคร ที่มีความสง่างามดังเทพอัปสรตามตำนาน ที่มีการเล่าสืบต่อกันมาจากตำนานเมืองล่ม มีมูลเหตุจากความงดงามของนางไอคำที่เลื่องลือไปถึงเมืองบาดาล จนท้าวพังคี บุตรขององค์พญานาคราช แปลงกายเป็นกระรอกดอดเพื่อมายลโฉม แต่ถูกนายพรานยิงตาย เหล่านครบริวารเข้าถล่มเมืองจนล่มสลาย ผู้คนในเมืองล้มตายหมดสิ้น ออกแบบโดยอับดุลเลาะห์ศรีบุญคง ตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลางกูล มิสแกรนด์สงขลา ชุดเสิร์ชศิลป์ภูมิปัญญา เลอล้ำค่าแดนขวานทอง ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา เป็นที่ก่อเกิดศิลปะภูมิปัญญา มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีความเชื่อว่าโนราถือกำเนิดขึ้นณที่แห่งนี้ ผ่านเรื่องเล่าปรัมปราพื้นบ้าน ครั้งนางนวลทองสำลีโยนเนรเทศลอยแพไปในทะเลสาบใหญ่ จนไปติดที่เกาะพะชัง ปัจจุบันเชื่อว่าอยู่กลางทะเลสาบสงขลา ชุดได้หยิบยกเอาเซิร์ชเครื่องทรงศีรษะอันสูงสุดของโนรา ชุดสีทองบอกเล่าถึงจังหวัดสงขลาที่ว่าแผ่นดินทองแห่งแดนใต้ จากสมญานามสองเลสามน้ำ งามพหุวัฒนธรรม ออกแบบโดยอับดุลเลาะห์ศรีบุญคง ตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลางกูล มิสแกรนด์สตูล ชุด Buffalo Kites ว่าวควายหัตถศิลป์ถิ่นสตูล ว่าวควายเป็นว่าวไทยรูปแบบหนึ่งที่เป็นที่นิยมในภาคใต้ แล้วยังบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสตูล ที่มีลักษณะโดดเด่น คล้ายควาย มีหัว มีหู มีจมูก มีลวดลายสวยงามสะดุดตา และเป็นอีกหนึ่งงานหัตถกรรมพื้นถิ่นของจังหวัดสตูล ที่นับวันจะสูญหายไปจากสังคมไทย จึงอยากให้ทุกท่านร่วมอนุรักษ์สืบสานว่าวควาย งานหัตถศิลป์ถิ่นสตูลให้คงอยู่สืบไป ออกแบบและตัดเย็บโดย คนสร้างศิลป์ by อนิชาแพงมา ห้องเสื้อบ้านสายทอง by พงศกร สถิตยารัตน์ มิสแกรนด์สมุทรปราการ ชุดโกโก้อาม่า โกโก้อาม่าเป็นที่รู้จักกันในหมู่ของคนที่ชื่นชอบของหวาน และเป็นไวรัลในโซเชียล รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ใช้นมข้นละลายกับผงโกโก้ พูดได้คำเดียวว่าหวานเข้มขึ้นตา ตัวชุดเป็นแก้วโกโก้อาม่าที่มีเนื้อโกโก้เต็มแก้ว หมวกและผ้าที่ย้อยลงด้านข้าง เปรียบเสมือนความหนึบเหนียวข้นทะลักล้นแก้วออกมา รอบตัวแก้ว แสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรม ตลาดปากน้ำ สถานที่ตั้งร้าน และเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่หนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ ออกแบบโดยนายพงศกรเอี่ยมปฐม นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี สมุทรปราการ ตัดเย็บโดยห้องเสื้อนาคราชสตูดิโอ ร่วมกับคุณใหม่เวดดิ้งสตูดิโอ มิสแกรนด์สมุทรสงคราม ชุดเทวีลิ้นจี่นารีศรีอัมพวา ลิ้นจี่พันค่อม ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงคราม ปลูกกันมากในอำเภออัมพวา มีลักษณะเนื้อแห้ง ล่อนไม่แฉะน้ำ รสเปรี้ยวอมหวาน ออกดอกส่งกลิ่นหอมในช่วงฤดูหนาว และเก็บผลในช่วงฤดูร้อน หากใครได้ลองชิมต้องติดใจ ดังกาบเหชมผลไม้ของรัชกาลที่สองที่ว่า ลิ้นจี่หยีพุ่มพลุ่ย เรียกส้มฉุน ใช้นามกร หวนทวิน ลิ้นลมงอน ชะอ้อนถ้อยร้อยกระบวน ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อธนา มิสแกรนด์สมุทรสาคร ชุดเบญจรงค์เครื่องเบญจรงค์หมู่บ้านดอนไก่ดี จังหวัดสมุทรสาคร ชื่อที่สะท้อนเอกลักษณ์ลวดลายอันวิจิตรงดงามที่สืบต่อกันมายาวนาน คำว่าเบญจแปลว่าห้า รงค์แปลว่าสี บ่งบอกถึงการเลือกใช้สีสันที่บรรจงลงลวดลายบนผืนผ้า ทรงภาชนะใช้เทคนิคการพิมพ์ลายผ้า ผสมกับงานเขียนด้วยมือทั้งผืน เป็นกระบวนการทางศิลปะไทยอันปราณีตเพื่อแสดงถึงคุณค่าของอัตลักษณ์ไทยที่ประเมินค่ามิได้ ผู้รังสรรค์มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยอนุรักษ์สืบสานเครื่องเบญจรงค์ศิลปะชั้นสูงที่อยู่คู่กับชนชาติไทยมาอย่างยาวนาน ออกแบบโดยอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์ มิสแกรนด์สระแก้ว ชุดมนตราวารีเทวีศรีอัปสรสระแก้วสระขวัญสระน้ำโบราณขนาดใหญ่ตั้งแต่สมัยทวาราวดีต่อเนื่องมาจนถึงสมัยวัฒนธรรมขอม ตัวชุดแสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมขอมโบราณ และยังแสดงให้เห็นถึงนางอัปสรเทพสตรีผู้ที่มีความงดงามบนสวงสวรรค์ จึงเป็นที่มาของสีน้ำตาลแดง สีของหินศิลาแลง และนำผ้าไหมสระแก้วมาตัดเย็บเลียนแบบการแต่งกายตามภาพสลักของนางอัปสรบรรจงปักประดับคริสตัล ปีกแมลงทับ และเพชรพลอยนานาชนิด อย่างประณีตวิจิตรบรรจง ออกแบบและตัดเย็บโดย นายทิติพงษ์พรามณี ห้องเสื้อนาคราชสตูดิโอ และแกะโฟมสีทันดร มิสแกรนด์สระบุรี ชุด Sunflower of สระบุรี แรงบันดาลใจมาจากเทศกาลทุ่งดอกทานตะวัน แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสระบุรี ดอกทานตะวันคือสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น มั่นคง และความซื่อสัตย์ภักดี เครื่องประดับศีรษะเปรียบเสมือนยอดมณฑปของวัดพระพุทธบาท ที่มีรัศมีของพระอาทิตย์สาดส่องลงมายังทุ่งทานตะวัน ให้บานสะพรั่งเหลืองอร่ามสีสันสดใส ไม่ว่าดวงอาทิตย์จะขยับไปทางทิศใด แต่ดอกทานตะวันก็ไม่เคยหันมองผู้ใดนอกจากดวงอาทิตย์ ออกแบบและตัดเย็บโดย คนสร้างศิลป์ บายอนุชาแพงมา ห้องเสื้อบ้านทรายทอง บายพงศกรสถิตยารักษ์ มิสแกรนด์สิงห์บุ ชุด คิงไลออน สิงห์พญาราชสีห์สัญลักษณ์แห่งเมืองสิงห์บุรี ประติมากรรมอันสง่างาม คนไทยโบราณถือว่าเป็นสัตว์ที่มีมหันตเดช ชุดออกแบบโทนสีเพื่อเพิ่มพลังอำนาจ ความดุดัน และเสน่ห์ความอ่อนช้อยของลวดลายผ้าไทย ผสมผสานทักษะลีลาการเคลื่อนไหวของการเชิดหุ่นกระบอกไทย ด้วยความศรัทธา ความเชื่อ